เจริญพร เอฟซีคอน้อยเฮาทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นจังใด เข้าสองน้อยพี่น้องเอ้ย มันแต่บัง แต่หังใด แตกล่างแตกบนเนาะ เข้าแต่เฉพาะกิจกับพิเศษ แต่แตกทั้งบนทั้งล่างนี่น้อย ก็วิ่ง 3 บนก็ 34 ล่างก็ 03 เนาะ เฉพาะกิจ พิเศษ วิ่ง 7 วิ่ง 0 ก็ได้ 02 00 เนาะพี่น้องเนาะ แตกสองทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่ว่าปกติหลับ VIP ก็หลับ หลับสองมื้อแล้ว VIP แต่ว่าได้สี่เด้งอยู่ ไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผ่านอยู่ ได้ซ้ำนี่ก็ผ่านอยู่ ผู้เซียนรูด แต่ธรรมดาก็รูดไปแล้วเนาะ มันก็ไปได้อยู่ ได้เข้ามากับผู้หาได้กว้างขวางก็ไปได้ ไปได้ หลุดสองอัน ได้สองอัน ได้สี่อัน เท่ากับเข้าสี่น้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เท่ากับได้สี่น้อยคือเก่านั่นละ มื้อวันที่ 9 สิเป็นจังได วันที่ 8 ได้สองน้อย น้อยละสองเด้งก็ได้สี่เด้งเนาะ วันที่ 9 สิเป็นแนวใดกะเบิ่งเอา แต่ว่าลาวจักสิมีหือบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้คอลาวผู้ถ่าลาวนำก็ได้ ได้ยินข่าวว่าบ่มาบ่มีแล้ว วันสตรีหยังเขาเจ้าบุ ว่าบ่มีแล้วลาว มีบ่มีก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีก็คือจังลาวกับของวันที่ 10 ก็เอาชุดเก่านั่นล่ะ ชุดของวันที่ 8 นี่ล่ะไปเก่า เพราะว่ามันบ่ทันเดิน เอาตัวเก่าคือเก่านี่ล่ะ เอาชุดเก่านี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้เข้าใจ ยังยืนยันอยู่ชุดเก่า บ่ได้เปลี่ยนเด้อ ลาวยังอยู่คือเก่า อยู่คืออัน เอาให้อันให้เห็นไปแล้วนี่ล่ะ ชุดเก่า อันเก่าบ่แม่นว่าเว้าน้อย กำลังลงคลิปน้อยเว้าลาวหาเจียพี่น้อง ติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย ลาวยังยืนยันว่าตัวเก่าที่ปล่อยไปแล้วบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไผเข้ามาเบิ่งน้อยก็มื้อนี้ก็ได้สี่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้สี่เด้งสองน้อย บนล่างบนล่าง แตก ซ้ำได้สี่น้อย ซ้ำเข้าสี่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่นั่นดอกติได้ค่ากับข้าวกับน้ำย้อนละ คันเซียนรูดทั้งหลายก็ได้ ให้ระวังว่าให้รูดดีๆ ตัวจับคู่เบาๆก็ได้ ตัวจับคู่ แต่ว่าให้ติดตามไว้นำ อย่าปล่อยมือเด้อ เบาๆ ล่องๆ รูดจัดหนักไว้โลด รูด มันส่วนมากมันจะเข้ารูด ก่อนอื่นก็บอกขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่ซอยค่าสมุดปากกาปู่ ซอยซุมื้อนั่นล่ะ คือสิเป็นดวงจันทร์ละเนาะ เจ้าเก่า ที่คิดเห็นคุณครูบาอาจารย์ยังซอยค่าสมุดปากกาอยู่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับเอฟซีผู้อื่นกะอยากซอยค่าสมุดปากกากะโทรมาเบอร์นั่นล่ะ ถิ่มไว้นั่นล่ะ มันเอาเบอร์โทร เอาเบอร์หมายเลขลงบ่ได้ เอาลงได้แต่เบอร์เลขโทรศัพท์ โทรมาโลด สิบอกไปเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหลายหลายเอฟซีอยู่ ว่าเอาส่งหมายเลขมาแหน่ โทรศัพท์มาแหน่ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เข้าใจ ส่งไปนี่กะ ยูทูบก็เล่นงานเลย ปิดช่องนี่หมู่เจ้าบ่เห็นอีกเด้ มันผิดกฎเขาเจ้า คันอยากสิซอยปู่ก็โทรมา มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ ทิ้งไปให้อยู่เนาะ เอ้า มาเบิ่งมื้อนี้ ฮานอยได้สองนอยอยู่ดอก ได้ไปได้อยู่เนาะ ไปรอดอยู่ ไปรอด ไปรอด ยับอันนั้นขึ้นอีกจักหน่อยก่อน มันลงอีกจักหน่อยก็มันจะต่ำอยู่ ยับขึ้น ยับขึ้น แม่บัดได้แท้ ยับขึ้น ยับขึ้น ยับขึ้นอีกนิดหนึ่ง ยับกล้อง ยับกล้อง อ้าว บาดนี้ก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มันสิเดิก มื้อนี้คือสิบ่มีลาวดอก เบิ่งทรง ยินว่าบ่มีลาว วันอีหยังเขาเจ้า มื้ออื่น มื้อวันที่ 10 จั่งเบิ่ง เบิ่งแต่นอยกับไทยไปแน่ ไทยก็อาจกำลังเข้ามาแล้ว มันหลายมื้อแล้ว จ่อเข้ามาแล้วเด้ ไทยก็เขียวแล้ว รัฐบาลเขียวแล้วเด้อ อ้าว ฮานอย เฉพาะกิจ ตัดแล้ว 85 85 67 67 69 ไปดีเฉพาะกิจนี่ 69 65 65 65 50 50 61 61 17 17 วิ่ง วิ่ง 58 ไป 85 85 วิ่ง วิ่ง 85 เข้ามาเบิ่งหลายๆ เด้อ เอฟซีเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ บ่ได้เมียมือเปล่าดอก ผู้ใดมาติดตามฮานอยปู่ขุน ก็พอหนักกลับไปบ้านทุกคน ลอง 50 มื้อนี้ถึงเข้าสองน้อย แต่ได้สี่เด้ง หลุดบนติดบนติดล่างหมด หลุดติดบนติดล่างเลย สี่เด้ง ถึงสองน้อยหนึ่งบ่เข้ากะยังไปได้ ยังผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ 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 จับคู่ 83 83 46 46 46 46 67 67 67 52 52 01 01 01 29 29 30 30 วิ่ง วิ่ง 83 บ่เห็นเนาะเอายับขึ้นไป <laughs> ลืมเบิ่งพี่น้อง FC เอ้ย เขียนได้ยินแตะความหมอเอาเบิ่งเอาถ้าแคปหน้าจอเอาก็ได้เนาะ โทษหลายๆโทษหลายๆ ลางเที่ยก็ลืมเบิ่งอ่ะวิ่ง 83กลมเน้นกลมเด่นกับ83ร่อง01ที่ว่าวิ่งมาหลุดนี่บ่ผิดจักเที่ยเนาะพี่น้องเนาะ หลุดติดตลอด คันจับคู่มาติดนำก็เป็นแตก อันนี้ว่าแตก เขาแต่หลุด เอ้า ปกติ ปกติมืออื่นแตกมืออื่นแตก ต้องผ่านมืออื่นต้องผ่าน ปกติ 23 23 70 70 93 93 82 82 12 12 71 71 92 92 วิ่ง วิ่ง 23 23วิ่ง ผมเล่น23ร่อง12 VIP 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 จับคู่ 83 83 49 49 92 92 90 90 23 23 23 37 37 37 30 30 วิ่ง วิ่ง 83 83 วิ่ง กลมเด่น 83 รอง 23 รอง 23 ขีดไปมางอมาแง่งไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นละ 0 9 3 ใครอยากทำบุญจังโทรมานี่เด้อ มีอยู่สองเบอร์ 093 418 ใครอยากบอกเลขก็โทรมา สิออกอากาศให้ 4183 8 7 5 โอ้ ผม ใครอยากทำบุญก็ยกหูมา สิบอก ใครบอกอยากปล่อยเลขก็ยกมา ก็สิปล่อยให้ อ้าว แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาไลค์มาแชร์ให้แน่ บอกต่อๆ กันไป มื้อนี้ก็ได้สี่เด้งอยู่ ได้สี่สองน้อย แต่ติดทั้งบนทั้งล่าง วิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ รูดได้ติดบนติดล่างเลย อ้าว วันที่ 9 บาดนี้ ของวันที่ 8 ได้สี่น้อยแล้วล่ะ ได้สี่เด้ง สี่เด้งสองน้อย ติดบนล่างเลย วิ่งรูด วันนี้ไผเข้ามาเบิ่งกะ วันที่ 9 เด้อ วันนี้เด้อ เข้ามาติดตาม มาไลค์มาแชร์กันเด้อ ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้า ผู้ใดเข้ามาติดตาม มาไลค์มาแชร์ ผู้ใดส่งค่าสมุดปากกามาก็ให้ร่ำให้รวย ร้อยเท่าพันเท่าไปเด้อ ให้รวยรายวันรวยซุมื้อ ผู้ใดทำบุญทุกมื้อก็ได้ทุกมื้อ รวยทุกมื้อเนาะ อ้าว เฉพาะกิจก็มี 85 67 69 65 50 61 17 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 50 พิเศษ 83 64 67 52 01 29 30 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 01 ปกติ 23 70 93 82 12 71 92 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 12 VIP 83 49 92 90 23 37 30 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 23 มื้อนี้ก็สิไคอยู่ดอกตี้เนาะ ได้สี่เด้งอยู่ แต่ยังได้สองน้อย สองน้อยหนึ่งบ่ตอบรับ สองมื้อแล้ว แต่ว่าหังไปได้อยู่ บ่ได้สี่น้อย มื้ออื่น เอาใหม่เฮามื้ออื่น มื้อนี้บ่เป็นใด แต่ว่าหังบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าเนาะ มีติดถงติดไถเมียอยู่ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน นอนหลับฝันดีเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน เงินทองไหลมาเทมา เงินนองทองไหล เงินนองทองไหลให้ โรคภัยไข้เจ็บในครอบครัวในตัวในตนบ่มี ให้ออกจากตนจากตัวออกจากครอบครัวหมดทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟซีผู้ติดตาม ให้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน รวยรายวัน พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ให้ทุกคนโชคดี มื้ออื่น เจริญพร